อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก
น้ำยังไม่ได้กินสักคำเลยเหรอ
อร่อยไหมลูก เยี่ยมไหม เยี่ยม เยี่ยมไหมเยี่ยม เยี่ยมไหมคะ
ได้ได้ได้จะสับเจ็บ
อ่ะจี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 เยี่ยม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  อ่ะอ๋อ น้องกินอะไร องุ่น จ้อ ดูทำท่านั่ง อ่ะถ่ายไหมถ่ายไหมอ่ะอ่ะโอ้โห
อ้ำ
The orange tree!
เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด
We can't show up to the plaza without those amazing orange trees! But I'm sure we can think of something else to bring.
อืม อืม
Mia's right. There must be something else we can do.
ดู
No,
ดูทำท่า
nothing will be as awesome as those orange trees.
เป็นขี้
เอาอีก
กินไปขี้ไป
Except
อีกอีก
maybe those orange flowers in that bush I never
คำ
อ่ะ
noticed before.
เอาดูนั่นน่ะมันงับ
โอ้โห
Maybe flowers from Soto in the plaza.
มันงับกันมิด
Oh yeah.
ไอเราจะให้แค่ครึ่งเดียวนะไม่เอานะเอาทั้งทั้งอันเลยเอา
โอ้ อาปาก
So bad.
อื ม
Four more packages to deliver. We'll be back at Tinsel Sheds in no time.
ร้ายจริง
Yeah.
คำมันเลย
ๆเอาเอาลามดลูกนี้ก็หืมจุกจุกไปเลย
Uh-huh. We're getting
ไหวกันน่ะ
go.
หลง อ่ะ
And you can't keep an eye out for scary stuff if your eyes are closed.
ไม่รู้เนี่ย ครึ่งลูกแล้วแม่
Okay.
ดูดู
Okay.
อืม